วันนี้เราจะมาทำพิซซ่าขนมปังกินนะคะทำแบบง่ายๆนะคะ อร่อยสุดๆเลย ยายกำลังกินพิซซ่าขนมปัง ถ้านั่งคุณยายไหวห้างอะไรนะคุณยายว่าอะไรนะ อร่อยแท้ๆเด้อ แล้วก็มาดูวัตถุดิบกันค่ะ พิซซ่าขนมปัง วัตถุดิบหลักก็ต้องเป็นขนมปังเนาะ แล้วก็นี่ เนื้อสัตว์พี่ใช้เบคอนนะคะกับไส้กรอกค่ะ แล้วก็ตัวปรุงรสอื่นๆก็มีออริกาโน่พริกไทย แล้วก็นะคะซอสพริก ซอสมะเขือ แล้วก็มีชีสนะคะ แล้วก็เนย แล้วก็นี่นะคะมายองเนสจ้า เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ และพี่ก็ทำให้เป็นกลมๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าพี่ไม่ชอบกินขอบไง พี่ก็ใช้แก้วนะคะ แล้วก็คว่ำกดลงไปนะคะ ก็จะได้รูปแบบนี้นะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะทาเนยนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยมายองเนสนะคะ พี่เป็นคนชอบกินมายองเนสฉ่ำๆ เพราะฉะนั้นก็จะทาทั้งข้างล่างข้างบนเลยค่ะ จากนี้นะคะเราก็จะใส่เนื้อสัตว์ลงไปค่ะ นี่ค่ะ พี่ก็จะหั่นเนื้อสัตว์ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะโปะหน้าด้วยมายองเนส แล้วก็ซอสมะเขือเทศ ซอสพริกโรย ผงออริกาโน่ แล้วก็พริกไทยป่นจ้า พอทาเสร็จก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ
Okay.
นี่ใส่ชีสแล้วนะคะ
จะหั่นเป็นเล็กๆแบบนี้หรือว่าจะซอยเป็นเส้นๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวอีกสองอันพี่จะทำให้ดูนะ
หรือถ้าใครนะคะที่ชอบกินพิซซ่าฮาวายเอียนนะคะ ก็แค่เติมสับปะรดเข้าไปนะคะ แต่เที่ยวนี้พี่จะใส่เฉพาะเบคอนนะคะ ไม่ได้ใส่ไส้กรอก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแน่นเกินเนาะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มาหั่นสับปะรดใส่ถ้าเป็นแบบฮาวายเอียนนะคะ สำหรับพี่นะ พี่จะต้องใส่หอมใหญ่ หอมใหญ่ซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ อย่างนี้ ก็ใส่ลงไป นี่ก็ โรยพริกไทย เป็นคนชอบกินฉุนๆนะ แล้วก็
ใส่ซอสพริกซอสมะเขือนะคะแล้วก็ใส่ออริกาโน่นะคะแล้วก็ตามด้วยมายองเนสอีกรอบหนึ่งนะคะจากนั้นก็โปะชีสลงไปเลยค่ะอย่างที่บอกใครชอบชีสเยอะก็ใส่เยอะนะคะ สองอันนี้นะคะพี่ใส่ชีสไว้เยอะเลยนะคะ
อันที่สองนี่นะคะฮาวายเอียนนะคะพี่จะอบครั้งละอันนะเพราะว่ามันมีสับปะรดด้วยแล้วก็จะทาเนยไปบางๆแบบนี้นะคะ
เพื่อที่ขนมปังนะคะจะได้ไม่ติดอยู่ที่จานนะเวลาเราอบเพราะว่ามันมีความฉ่ำของน้ำสับปะรดอ่ะเนาะครั้งแรกเลยพี่ก็จะใช้อุณหภูมิหนึ่งร้อยห้าสิบองศาสิบนาทีนะคะ เครื่องแต่ละเครื่องนะคะเวลาอบน่ะเนื้อขนมปังออกมาจะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นอย่าลืมเปิดดูนะพอสิบนาทีแล้วอย่างของพี่นี่อบต่ออีกห้านาทีโดยใช้อุณหภูมิสองร้อยองศานะคะ
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วขนมปังกรอบกำลังดีนะคะ
ว้าวสำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็นไส้กรอกกับเบคอนนะคะเดี๋ยวมาดูอีกอันนึงนะคะเป็นฮาวายเอียน
เสร็จแล้วจ้า
พี่ชอบแบบชีสไม่ต้องละลายหมดแบบนี้ที่สุดเลยเวลาเรากินอ่ะเราจะได้ texture คือจะได้รสชาติที่เป็นชีสเต็มเต็มปากอร่อยมาก
Okay.
ลองทำทานกันดูนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
กินกับกาแฟยามเช้าก็อร่อยอร่อย
Okay. Okay. Yeah.